เนี่ยค่ะ เห็นบ่นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เบิดต้นเลยค่ะ เราก็ต้อง ถิ่มทั้งหมดเลย เห็นบ่คะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่สวนตาย้อจ้า เดี๋ยวมื้อนี้เอ็มสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งความเสียหายระดับชาติค่ะ ของต้นชมพู่ อ่า หลังจากที่เอ็มถ่ายคลิปอัปเดต อ่า การห่อแล้วก็เบิ่งผลมันค่ะ แล้วรอเก็บผลผลิต แต่ว่าพอดีว่าช่วง สิบกว่ามื้อนี่เรา อ่า ช่วงที่หลังจากที่เอ็มห่อไปแล้วเนาะ เอ็มมันก็ผ่านไปประมาณเกือบสองอาทิตย์เนาะค่ะ ที่เรารอผลมันสุกหั้นนะคะ แล้วทีนี้มันผัดบ่ได้ตามรอบค่ะ เพราะว่าในช่วงหลังจากพักไปแล้วสองอาทิตย์หลังจากนั้น หลังจากนั้น สิบกว่ามื้อค่ะ โอมิครอน อ่า ทำ โอมิครอนเข้ามาในครอบครัวนะคะเพื่อนๆจ้ะ ทีนี้มันก็เลยเฮ็ดให้บักชมพู่เราเนี่ย มันเลยขวบ มันเลยขวบ คือมันสุกจน จนงอมแล้วค่ะ จนเน่าอ่ะ เบิดต้นเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอ็มจะให้เพื่อนๆเบิ่งว่า แทบจะบ่เหลือ บ่รู้ว่า นี่ค่ะ อัน อันที่เหลือเด้อนี่ เดี๋ยวเอ็มจะให้เบิ่ง บ่รู้ว่าจะได้จักหน่วย ที่เหลือคือ สุกเน่าเบิดเลยค่ะ เสียหายเลย เพราะว่าในช่วงสิบกว่ามื้อนั่น คือเราบ่สามารถที่จะเอาของออกจากสวนเรานี่ออกไปขายได้ค่ะ เพราะว่า อ่า โอมิครอนมันลงเนาะ เราก็บ่ได้ไปไสอยู่แล้วนะค่ะ เฮ็ดหยังบ่ได้อยู่แล้ว ทุกอย่างหยุดชะงัก นี่คือความเสียหายที่มันเกิดขึ้น กะ ทำใจอะค่ะ ชมพู่เต็มต้นเลย กะคือเบิดอะค่ะ บ่รู้ว่าจะได้จักโล นี่ค่ะ ที่มันสุกงอมแล้ว นี่คือหลงเหลือค่ะ หน่วยเน่ามันก็ต้องเอาไปให้ไก่ เดี๋ยวเอ็มจะให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ นี่เน่าเบิดเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามันสุกได้ขวบมันแล้วนี่ ถ้าเราบ่มาเอาไปกินหรือไปขายจั่งซี้นะจ๊ะเพื่อนๆ มันก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ จะให้เพื่อนๆเบิ่ง นี่คือ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ คือมันสุก จนเกินระยะเวลาแล้ว คือก็จะได้ถิ่มทั้งหมด ใจเพื่อนๆเบิ่งค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เบิดต้นเลยค่ะ เราก็ต้อง ถิ่มทั้งหมดเลย เห็นบ่คะ ก็เอาไว้ให้ไก่ให้หยังกิน เพราะว่ามันเลยเวลามันแล้วมันก็นี่ล่ะค่ะ เสียดายค่ะเพื่อนๆ <laughs> เสียใจอยู่แต่เฮ็ดหยังบ่ได้ อันนี้คือ พวงนี้ ได้รอดลูกหนึ่งค่ะ แต่ว่าที่เหลือ ก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ เอ็มก็สิให้ไก่ ให้ไก่กินค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ นี่คือมันสุกจนนั่นล่ะค่ะ ก็สิ ให้ไก่ให้หยังกิน บ่ ตรงนี้เอ็มจะ มาคัดเบิ่ง ว่ามันจะเหลือบ่ แทบจะบ่เหลือค่ะเพื่อนๆ ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือบ่ฮอด ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ เนี่ย ช้ำเบิดแล้วจนอันนั้นละค่ะ มันก็บ่สามารถที่จะขายได้ เราก็เอาไปกินค่ะเพื่อนๆ ค่ะ อืมค่ะ เป็นซะแบบนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เพราะว่าชมพู่มันจะบ่คือผลไม้ชนิดอื่นค่ะ เพราะว่าถ้าฮอดรอบมันแล้วหรือว่าขวบมันสุกแล้วนี่ ถ้าเราบ่มาเก็บหรือหยังจั่งซี้มันก็ จะเน่าไปเลยค่ะ มันจะ จั่งซี้ล่ะค่ะผลไม้ ก็เป็นประสบการณ์ค่ะ เราก็จะได้รู้ประสบการณ์ชีวิตค่ะ สิได้รู้ว่า ปัญหาของลูกเกษตรนี่ มันยังมีอีกหลายหลายอย่างที่เราต้องเผชิญค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆเบิ่งความเสียหายค่ะ เบิ่งค่ะ เนี่ย จั่งซี้ นี่ล่ะค่ะ ความเสียหาย เน่าหมดเลย แล้วก็ <laughs> นี่ล่ะค่ะ จากที่แดงเต็มต้น จากที่แดงเต็มต้นก็บ่เหลือแล้วค่ะ เน่าหมด เน่า เพราะว่ามันสุกแล้ว เอ็มก็ต้องมาจัดการเก็บออก เอาหน่วยมันไปให้ไก่กินค่ะ เก็บ ถุงที่ห่อ ทำความสะอาดใต้ห่มมันออกค่ะ นี่กะ ซุมนี้ก็สิ อันที่มันยังบ่ฮอดขวบ มันก็สิหลงเหลือประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะ เหลือบ่หลายค่ะ นี่ล่ะจ้าเพื่อนๆ เบิดต้นเหลือส่ำนี้ล่ะค่ะ เอ็มก็บ่รู้ว่ามันจะ ได้จักโลได้น้อยได้หลาย ก็อาจสิ อั่น เอาไว้ถ้ากินนี่ล่ะค่ะ ให้เพื่อนๆเบิ่ง เบิ่งค่ะเพื่อนๆ ฮอดขวบแล้ว แต่ก็บ่ได้เก็บ มันก็สิเริ่มเน่าแบบนี้ล่ะค่ะ หวานค่ะเพื่อนๆหวานอยู่ เพราะว่า ก่อนหน้านั้นน่ะ ที่อั่นมันอาจจะมีซุมที่ แก่แล้วแต่ว่าบ่ทันได้แก่จัดแต่พอดีว่าฝนตกลงมา อ่ามันเป็นช่วงพายุอะค่ะเพื่อนๆฝนตกลงมาอยู่ประมาณ สองมื้อสองมื้อติดต่อกันค่ะทีนี้บักชมพู่เฮาเฮาก็เลยว่า ถ้าฝนตกเฮาจะยังบ่เก็บเพราะว่าน้ำมันจะหลายมันจะเฮ็ดให้ชมพู่เฮายังมีมันจืดจั่งซี้นะค่ะ ทีนี้เฮาก็เลยรอถ้าสมมุติว่าช่วงที่เฮารอหลังจากที่ฝนตกโอไมครอนก็ลงมาพอดีค่ะมันก็เลยกลายเป็น ระยะยาวไปเลยค่ะถิ่มเลยก็คือซุมที่สุกแล้วก็งอมไปก็ซุมที่กำลังสิสุก ก็ สิบกว่ามื้อก็สุกไล่กันไปไล่กันไปเพราะว่าชมพู่นี่มันก็จะเฮาจริงๆแล้วเวลาเฮาเก็บขายเนาะ มันก็สิมีซุมที่พร้อมเก็บแล้วจั่งซี้นะจ้ะแต่ถ้าฮอดระยะเวลาเฮาบ่มาเก็บมันก็สิเริ่มเป็นแบบนี้ซุมอื่นก็สิสุกไล่ๆๆๆกันไปเพราะว่าหมากมันออกพร้อมกันเบิด ก็ เน่าหมดต้นค่ะเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าปีนี้บักชมพู่ เป็นหมากดีค่ะ ดกเต็มต้นแต่ผลผลิตบ่ได้ เนาะ เป็นปุ๋ย เอ็มกะ เอาความเสียหายมาฝากเพื่อนๆ <laughs> สุดท้ายมีแต่ไทยให้เบิ่ง การคาดการณ์ของผลผลิต แต่ว่ามันก็ไม่อย่างแน่นอนค่ะเพื่อนๆค่ะทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดย่อมมีอุปสรรคเสมอเว้นแต่ว่าเฮาสิเป็นแบบใดค่ะ เป็นกำลังใจให้สวนตาย้อเด้อจ้าอืมที่นี่เหลือผลผลิตต่อไป ก็คือนี่ค่ะ นี่ นี่ล่ะค่ะผลผลิตต่อไป หลังจากชมพู่ผิดหวังไปแล้วทีนี้เฮาก็จะเหลือเงาะ ที่เป็นความหวังของสวนอีกนะคะถ้าเบิ่งผลผลิต ต่อไปเพราะว่าช่วงนี้เฮาก็เร่งฉีดฮอร์โมนอาจจะเจออ่าอยู่สวนก็สิมี ตอนนี้อาจจะเจออยู่ต้นสองต้นที่เป็นโรคใบไหม้ค่ะแต่ว่าเฮาก็ อ่าฉีด อินทรีย์เข้าไปแล้วเขาเอิ้นว่าสารที่รักษาโรคใบไหม้ล่ะค่ะ นะคะ ความหวัง คนเฮาก็อยู่ได้ย้อนความหวังนะนะคะเพื่อนๆ <laughs> สำหรับคลิปนี้เอ็มขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนเด้อมาอัปเดตบักส้มผู้เบิดสวนเบิดต้นให้เบิ่งซื่อๆค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย